ออนิวอุ้มแมวเลยเร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้มอีกทีนึง อุ้มแมวอุ้มมันขึ้นมาเลยอุ้มได้ไหม โอ้โหเก่งมากเลย โอ้ยสงสารแมวออนิว
เอาไหวป่ะ
โอ้อุ้มไหวอุ้มไหวแต่แมวไม่ไหว
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เบลล่ามีน้องเหรอคะ
ใช่ชื่อน้องออนิว
ชื่อน้องออนิวน้องออนิวทำอะไร อะไรอะโดเรมอนเหรอ ขอโดเรมอนหน่อย ไปเล่นแมวไหม ไปไหม เอาแมวมานี่เร็วแมวมานี่เร็วแมวแมวแล้วนะ แมวไปหาแมวเฮ้ยเร็ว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  เฮ้ยแมวทำไร เฮ้ยอุ้มแมวได้ไหมอุ้มอีกทีนึงอุ้มแมวอีกทีนึงเด้ เออแมวหนักพี่เบลล่าแมวหนักค่ะ เฮ้ยอุ้มได้ไหมอุ้ม โอ้อ่ะอุ้มอีกทีนึง โอ้โหบีบคอแมว
เอาไหวป่ะ
โอ้อุ้มไหวอุ้มไหวแต่แมวไม่ไหว ไปแล้วไปแล้วแมวไปแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วออนิวแมวมาแล้ว อุ้มเลยอุ้มเลย ออนิวอุ้มแมวเลยเร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้มอีกทีนึง อุ้มแมวอุ้มมันขึ้นมาเลยอุ้มได้ไหม โอ้โหเก่งมากเลย เฮ้ยอุ้มมันได้ไหม เฮ้ย มันจะให้เอานิวอุ้มเมา อุ้มมันสิ1 2 3เฮ้ย นั่งทำไมอ่ะ โอ้ยสงสารแมวอันนิว ออนิวต้องหิ้วตรงนี้ลูกเดี๋ยว ต้องหิ้วตรงนี้ออนิวต้องหิ้วแขนออนิวต้องหิ้วแขนแมวเออน้องชอบอาศัยเลย ออนิว เออเอากลับบ้านไหมหมาเอาหมากลับบ้านไหมเออเอาไปให้แม่เอาหมาไปให้แม่นะ เอากลับบ้านเลย เป็นไรเอาไปเลยพี่เบลให้ไหม พี่เบลให้น้องไหมคะ
ก็คือกากบาท
เร็ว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  อะไรอะรูปอะไร โยนมาให้พี่เบิ้ลพี่เบลเลย
อันนี้ตอบไม่เป็น
อะไรอ่ะเอานิ้วเล่นอะไรคะ พี่เบิ้ลเอานิ้วแกะหุ่นยนต์พี่เบิ้ลออกแล้วอ่ะ
โอ้
มาเอาหมากลับบ้านไหม เฮ้ยบอแบมีอะไรไปเอาหมาไปให้แม่ เอาหมาไปให้แม่ก่อน
นี่ไม่เห็นใช่ไหมว่ามันมีตัวอะไรไม่รู้ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะอาหารนั่นไง
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยแมวน้องไม่ดึงมันอย่างนั้นสงสารมันค่ะ
โอ้ยอย่าลุกมา
เอานิวไล่จับแมวละ
ธรรมดา
เอานิวอยู่นี่เอานิวนี่อยู่นี่ จะพังไหมคะเอานิว
ทำอย่าง
ของเล่นจะพังไหมเนี่ยลองเปิดซิของเล่นใช้ได้หรือเปล่า ของเล่นจะใช้ได้หรือเปล่าฮะ
ทำ100
จะพังเปล่า
แน่นอนเลยว่าไม่ใหญ่ มาแล้วที่เรียนจบแล้วก็ไปย้ายอยู่ที่วัดที่ไหนฟัง
อ่านหนังสือให้น้องฟังจบแล้วเหรอ สนุกไหมเลี้ยงน้อง อ่ะเอาออนิวมาอยู่ด้วยเลยไหม เอาเปล่า
อะไร
ไปแล้ว หลับเลยออนิวหลับเลย หลับยังไงนะ น้องไปแล้วอะลูก bye bye น้องยัง ไบเบิ้ลเบลล่าน้องไปแล้วนะ bye bye เอานิว bye พี่ยัง bye ก่อน
Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.